เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมาย ใครได้พบเจอจำต้องยอมและไม่มีทางต้านทานได้ ตัวของฉันเองพอรักมาใจก็พลอยเปลี่ยนไปมากมาย ยอมทำทุกทางแค่ได้มีเธอ ผิดถูกที่ฉันทำทำลงไป สายตาใครยังไง ฉันไม่มองไม่เห็น ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอคือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคงต้องยอม รู้เพียงว่า ทำเพราะรัก ทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอ คือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้ คือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไป แม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยค่ารักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคงต้อง ยอม
อ่าชอบเสียงมาเสียงมา
โอ้โห สุดยอด
สุดยอด
สุดยอด แปดคนในปีนี้ถือว่าเด็ดจริงๆใครว่าเด็ดเสียงมาเลยแล้ว
ใช่แล้ว
สมแล้ว
ใช่
สมแล้วที่ฝ่าฟันผู้คนเรือนหมื่นมายืนอยู่บนเวทีนี้ได้ โอ้โห คุณครับผมน้ำตาจะไหลโอ้
ใช่แล้วเนี่ยฮะรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจเนาะ
นะครับผม
นะครับก็ผ่านไปแล้วนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตเปิดตัว แปด คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ เจ็ด นะครับ
ปลื้มปริ่มจริงๆครับแล้วก็ขอบอกว่าน่าเสียดายมากที่ความจริงแล้ว ในสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์หนึ่งคนที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดจะไม่ได้ไปต่อกับเราซึ่งแน่นอนจะเป็นหนึ่งในแปดคนนี้
ใช่แล้วนะฮะ
และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมไม่อยากให้เป็นคนที่ท่านผู้ชมเชียร์อยู่อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นส่งคะแนนโหวตคุณมาได้ทั้งสองช่องทางนะครับทั้งทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านชื่นชอบและส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกมันจะเป็นเรื่องแย่มากถ้าสัปดาห์หน้าคนที่คุณเชียร์อยู่นั้น
ครับ
ไม่ได้ไปต่อเพราะคุณไม่ได้ส่งคะแนนโหวตมาเพราะฉะนั้นส่งมาเยอะๆครับใครจะได้ไปต่อคนไทยทั้งประเทศจะเป็นผู้ตัดสินครับ
อืม นะฮะ ใช่แล้วนะฮะตอนนี้ทุกท่านหายใจได้แล้วนะคะ
สุดยอด
<laughs> เมื่อกี้แบบ
สุดยอด สุดยอดจริงๆ
ฉันต้องเป็นซิลวี่ให้ได้ ฉันต้องช่วยน้อง
ข้างหลังมีมีข้างล่างมีหายใจตามไหมนะ แล้วจริงๆเอ้ยจริง
ใช่แล้วตอนนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งนะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับคำแนะนำจากพี่ๆทั้งสามท่านนะฮะตอนนี้นะฮะพักแป๊บหนึ่งกับ
ครับผม
The Star ค้นฟ้าคว้า
คนฟ้าคว้าดาว